สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ โอ เอ็ม ซี ซี Gamer นะฮะ อยู่กับกลายเกมเศรษฐีนั่นเอง
เริ่มเกม
เริ่มเกมเลยฮะ เร็วนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
วันนี้เรามารีวิวตั๋วบินตามนะฮะ โอเค ฝั่งตรงข้าม โอ้ อันนี้แหละน่าหนุก ฝั่งตรงข้ามก็มีตั๋วบินตามนะครับ เพราะงั้นโอกาสที่จะออกก็ ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเนาะโอเค เราอยู่กับอาทีน่านะฮะสร้อยคอดาร์คไซเฟอร์นะครับ
Double แปด
ออกบ่อยมากเลยฮะ ออกบ่อยจนรู้สึกว่ามันโรคจิตไงก็ไม่รู้เลยนะฮะ
Double แปด
ทำไมเป็นกันซะอย่างนี้ล่ะครับ
ตาฉันแล้ว
โธ่ ผมคงไม่แปะไปอีกคนมั้ง
Double สิบ
เออ แปะไม่ได้แล้วครับ ช็อตเมื่อกี้
ตาฉันแล้ว
ไหนๆก็เริ่มต้นดีแล้ว ขออีกหน่อยแล้วกัน เยี่ยมครับ
Double สิบสองตาฉันแล้วห้า
โอเค ได้เลยฮะ ก็พอกู้หน้าได้นะครับ
Double หก
นี่ฮะ มีเทพีมิวส์นะครับเนี่ย
เก้า
งั้นผมไปตกที่ดินเขาแล้วกัน คงจะกระตุ้นบินจนกว่าจะออกนะครับ พูดเลยนะ จะได้รีวิวให้ทุกคนเห็นได้นะครับ ตัวบินตามเขาจะได้ออกอย่างน้อย แต่จริงๆเทพีมิวส์เนี่ยมีมี skill บินตามอยู่แล้วนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เผอิญตัวที่เอาบินด่วนมันออกดีกว่านะ
ห้า
เอามาใช้ก็เลยกลบของเทพีมิวส์อยู่เนาะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค ผมไปตกที่ดินเทพีมิวส์แล้วกัน อ่าไม่ตกด้วยฮะ
Double สิบ
อยากตกนี่ก็ไม่ตกนะครับ
ตาฉันแล้วเจ็ด
อุ้ยดีไม่แปด
เลือกคาถาที่จะใช้
ไม่เป็นไรฮะ เสกเลยแล้วกัน ขออนุญาตปรับความสว่างหน้าจอนะฮะ จะได้สว่างแบบไอ้นี้นิดนึงเนาะ จะได้เห็น
สิบเอ็ด
โดยที่หน้าจอไม่ไอ้นี่นะฮะ ขออนุญาตปรับลงนิดนึงจะได้ไม่ทำร้ายสายตาผมนะครับ
เสี่ยงดวง
โอเค อาทีน่านะฮะ มีอีก skill หนึ่งคือ skill บินด่วนนะครับ นี่ไง บินด่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
สร้างแลนด์มาร์คสิบเอ็ด
ได้ฮะ ดาร์คเคนเนนจะบินใช่ไหมครับ
ตาฉันแล้ว
งั้นผมขอ
สิบเอ็ด
ขอหยุด จะขอหยุดคุณไว้แค่นั้นก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ เพราะว่าผมดันตกเกาะนะครับ
ห้า
ไม่รู้เป็นไรฮะ เล่นในโทรศัพท์ผมดวงซวยทุกทีครับ อ้าว ดีว่าเขาไม่ยึดที่ดินเนาะ ถ้าเขาลงมาตรงนี้นี่ก็มีสิทธิ์ได้ triple เลยนะครับเนี่ย
ได้ยึดพื้นที่แล้ว ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเคไม่เป็นไร แปดก็ได้ฮะ เกินเกรดไปนะมันดูไม่เป็นไร
เก้า
เก้าก็เก้าครับ งั้นเราดัก tourism เขาเลยแล้วกันเนาะ เอ้ย ดักไม่ใช่ดักดัก triple เขาเลยเพราะ
สร้างแลนด์มาร์ค
tourism ผมดักไปแล้วนะ
เจ็ด
ขออนุญาตทำเทพิมิวส์ให้เป็นเป้านิ่งนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
หวังว่าคงจะไม่ร่อนไปไหนไกลเนาะ
เก้า
แต่อาทิน่าร่อนไปเถอะครับ ไม่เป็นไร เออ เยี่ยมครับ skill ทีมติดครับบินด่วนไหมครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
บินด่วนครับ มาตรงนี้ฮะ อ๋อ จะเอาอีกเหรอครับ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ว่ากันละ หวังว่าคงจะไม่ร่อนไปไหนไกลนะฮะ ตกเกาะก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เสียงเริ่มไม่ไม่ไหวแล้ว
เก้า
โอเคครับ มาตกที่ดินเราครับ ตัวบินออกไหมฮะ
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกครับแม่ทีนี้ไม่ออกเลยนะฮะ ห้าครับ ดูดเข้ามาฮะ ดูซิตัวบินจะออกไหมครับ ทดสอบดวงไปเลยฮะ มาครับ โอเค ถ้าตัวบินออกก็ได้รีวิวกันตรงนี้เลยฮะ ไม่ออกครับ โอเค ไม่เป็นไรฮะ
Double หก
ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่าแล้วฮะ อ๋อ เพราะช็อตเมื่อกี้ผมได้บินไง
เจ็ด
มันเลยไอ้นี่ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เสี่ยงดวง
ต้องให้ ต้องลุ้นให้ความสามารถของเอเรียลไม่ออกด้วย
สิบเอ็ด
จริงๆไม่น่าเอาเอเรียลมาเล่นเลย แต่ไม่เป็นไรฮะ
เสี่ยงดวง
บินเยอะๆครับ จะได้งงฮะ <laughs> โอเค ตรงนี้เลยฮะ ผมจะได้บินไปยึดครับ แหม่ อันนี้ฮะ เขามาใช้สองสีเลยครับ โดนไปฮะ ขออนุญาตบินยึดอย่างรวดเร็วนะครับแม่เหลือสองล้านแล้วสบายชีวิตผมแล้วฮะ
เจ็ดตาฉันแล้ว
บินยึดดีกว่าครับ ไปแล้วฮะ ไม่รอแล้วครับ
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
ไม่ต้องฮะ ปล่อยไปเลยครับ เทคโอเวอร์คุ้มกว่าฮะ อ้าวแม่
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียบร้อยครับ
Double สิบสอง
โอ้โห
สิบ
น่า ติดคุกครับ เรียบร้อยฮะ เป้านิ่งผมอีกแล้ว คน auto ติดคุกนี่ก็เป้านิ่งจริงๆนะครับ ผมก็บินไปตกที่ดินผมแล้วก็ดูดมันออกมาได้ เนาะ แต่อยากรู้จังเลยการ์ดที่คว่ำกันไว้เป็นการ์ดอะไรนะ พอผมสุ่มนางฟ้ามานะครับ ก็คงจะไอ้นี่นิดนึง โอเค นี่บ่ายโมงสี่สิบแปดแล้วนะฮะ ก็คือจะบ่ายสองเต็มทนละ อีเวนต์หมดบ่ายสามนะครับ พยายามทำคลิปนี้หลายรอบแล้ว ไม่สำเร็จสักที มันไม่ออก
Double แปด
มันไม่ออกทำอะไรไม่ได้ ดวงซวยด้วยแหละ ไม่ใช่ผมดวงซวยมันดวงซวยฮะ เขาดวงซวยครับ แต่จี้ออกก็ยังไม่ออกที่ดินผมด้วยนะ ไปออกที่ดินของเพื่อนร่วมทีมอ่ะ
ตาฉันแล้ว
งั้นผมว่าผมดูดมันออกมาเลยดีกว่าครับ มา ฟอสละ
เก้า
อ้าว เก้าเก้าเก้า ผมก็บินตามก็ได้ ไม่เป็นไร เอาสิ ดูซิเขาจะบิน เขาจะลงทุนเสียบินเขาเพื่อขวางบินผมไหมล่ะ
สิบเอ็ด
อ่า มาวัดใจไปเลย ดูซิว่าเขากล้าไหม
หก
โอเค
เสี่ยงดวง
โอเค ดูซิเขาจะทำไงฮะ โอเค บินมายึดที่ดินของเพื่อนร่วมทีมผมอีก ก็ยังไม่ยอมเป็นที่ดินผมนะ อ้าว ใช้นางฟ้าไปแล้วครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเค ก็ขอภาวนาให้ตั๋วบินผมไม่ออก แล้วตั๋วบินเขาออกแล้วกัน ดูดครับ เข้ามาเลยฮะ ไม่รอดผมหรอกครับ ไม่ออกเลยฮะ ไม่งั้นเขาไม่ขายเมืองอะครับ ล้มละลายไปเลยฮะ โอ้โห ผมเล่นเขาหนักไปไหม
เก้า
<laughs> ผมไม่รู้ว่าผมเล่นเขาหนักไปหรือเปล่าอ่ะ ล้มละลายเลยอ่ะ
Double สิบสอง
โอเค อาทิน่าก็ไปตกคืนให้เทพีมิวส์ก็อ่าโถอย่างน้อยตั๋วบินออกก็ยังดี เขาของบินตามเขาจะได้ออก โอ้ย
ตาฉันแล้ว
เก้าแล้วกันฮะ อยากไปตกเมืองเขาเต็มทนแล้ว
เจ็ด
ยัง ยัง ยังไม่ให้ผมตกอีกเหรอครับ อยากได้อะไรไม่ ไม่เคยได้เลยอ่ะ แลนด์มาร์กก็ได้ยอมแล้วเนี่ย
เก้า
แต่ข้อเสียคือถ้าล้มละลายก่อนบินตามไปก็มีประโยชน์นะครับ อยากตกที่ดินเขาอะ
สิบเอ็ด
อ้าว ได้บินฮะ บินด่วนไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่ด่วน กดมิดเลยฮะ พอไม่สิบเอ็ดอยู่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดด้วย ถ้าผมไม่ลงที่ดินเขาแล้วเขาไม่ หรือเขาไม่มาลงที่ดินผมก็ก็ไม่ได้ไง อ่ะ เขาลงที่ดินผมแล้ว ตัวบินออกไหม ไม่ออกอีกครับแม่ โอ้โห ดวง ดวงเขาซวยจริงๆฮะ งานนี้ผม ผมเล่น tourism เขาเลยดีกว่าว่ะ ไม่รอละ
หก
เออ tourism ไปเลย เรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรฮะ ตัวบินไม่ออกก็ไม่ออกครับ ผมก็จะดื้อดึงโพสคลิปนะ
สวัสดีค่ะ
ไม่อะโพสเล่นอีกสักเกมแล้วกันเนาะ จะได้นานหน่อยนะฮะ หวังว่าฝั่งตรงข้ามจะเป็น Dark Cypher นะครับเนี่ย แต่ผมชอบเล่นกับอาทีน่ามากเลยอะ โอเค รอเขาเริ่มเกมนะครับ ตายแล้วจะโดนเด้งไหม อย่าอย่าเด้งนะอย่าเด้งนะ
เริ่มเกม
โอเค ชอบมากเลยเวลาอยู่กับอาทีน่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ้าว มีสาวน้อยจินนี่กับอาทีน่านะครับ จินนี่ไม่มีบิน ส่วนอาทีน่าก็ โอ้โห จี้โหดนะเนี่ย มีอุปกรณ์เขียนแบบด้วย
Double สิบสอง
โอ้ ผมได้เล่นคนที่สี่เลยเหรอ โอเค เพิ่มระดับเสียงให้ดังนิดนึงแล้วกันนะฮะ ก็คงต้องพูดดังหน่อยนะ ไม่งั้นมันไม่ได้ยินนะครับ
Double สี่
พอดียังไม่ได้ซื้อไมค์มาเสียบมาติดกับเครื่องนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินครับ
ขอพลังมาเวลจงสถิตกับท่าน
โอเค วันนี้เรามีเทพสององค์นะฮะ เรามีอาทิจินนี่ไม่เกี่ยวนะครับ จินนี่ไม่ใช่เทพ จินนี่ไม่เกี่ยว จินนี่ไม่ใช่เทพ โอเค
Double สิบสอง
take มันมาครับ take มันมา take เขาเลยฮะ take เขาเลย take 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 เยี่ยม take โอ้ได้ take แล้ว เยี่ยม โอ้โห สุดยอดมากครับ take สร้างอะไรมากเลยฮะ อย่าได้กลัวครับ อ้าว ไม่สร้างอะไรมาอะ เดี๋ยวก็โดนอาทีน่า take กลับหรอก เอ้ย ยังไม่ take เลยด้วยนะเนี่ย แล้วทำไมไม่ take ล่ะ ดูสิ
Double สิบ
แล้วถ้าเกิดผมไปตกเมืองก็ทำไงอะโอ้ย
สร้างแลนด์มาร์คสิบ
เหนื่อยโอเค เขาได้ color ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ
ตาฉันแล้ว
จินนี่นี่เป็นตัวทำ victory ด้วย
Double แปด
ผมว่าผมโดน victory แล้วล่ะ พูดเลย ถ้าตาแรกไม่มีเมืองเนี่ย เล่นลำบากแล้วครับ ยิ่งมีจินนี่นะ คอยดูดผมเวลาลง landmark นะ
Double สิบ
ไม่ควรเลยครับ
Double สิบ
ทำไมเบิ้ลสิบบ่อยจังเบิ้ลเลยนักหนาวะ
เสี่ยงดวง
โอ้ได้นางฟ้าด้วย แต่เสียดายสุ่มมาก่อน ไม่งั้นเขาต้องเก็บแล้ว
เจ็ด
เขาแปลว่าจินนี่เนี่ยมีนางฟ้า อันนี้อันนี้คือการวิเคราะห์นะฮะ เล็กๆว่า เนี่ยจินนี่มีนางฟ้าดูตังค์ผมยังไม่จ่ายเลยครับ
ขอพลังมาเวลจงสถิต
สิบล้านเท่าเดิมฮะ มีแค่ไหนก็ก็เหลืออยู่แค่นั้นนะ
Double สิบสอง
เนาะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่มีใครในที่นี้มีตั๋วบินตามเลยนะครับ
สิบ
ก็คือผมต้องดึงจินนี่ล้มละลายไปก่อนเนาะ ไม่สิผมต้องดึงอาทิน่าทิ้งไปก่อนนะ ซึ่งก็ดึงลำบาก เพราะ เพราะว่าไม่มีแลนด์มาร์ค
เก้า
ตายโดน triple แต่ตาแรกแล้วมึง
ตาฉันแล้ว
เอออยากใช้จัง ไม่เป็นไร จ่ายเงินออกมาครับ
หก
เกาะหนึ่งฮะ
สิบ เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลสองครับ ตอนนี้ขออนุญาต tourism อีกรอบฮะ
Double สี่
โอ้ยเบิ้ลสี่ ดีดีดีเบิ้ลสี่ได้
เสี่ยงดวง
โอเค ได้สร้างแลนด์มาร์คมาอันหนึ่งแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขออนุญาต take ที่ดินพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
คงจะเป็นต้อง take แล้วล่ะครับ ไม่งั้นชีวิตหาไม่ฮะ พูดเลย โอเค
สิบ เจ็ด
เชิดใครครับ เชิดจินนี่ฮะ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมนะ
สิบเอ็ด
เกิน เอ้ย ไม่เกินว่ะ triple โอเค ไม่เป็นไรคงไม่ได้รีวิวละ
โหย ชนะแล้วเชียว
คลิปนี้ก็คงแค่นี้แหละ พอละ
สวัสดีค่ะ
แค่นี้สำหรับ โอ เอ็ม ซี ซี Gamer นะครับ ถ้าชอบสไตล์ที่ผมพูดนะฮะ ก็ กดไลค์ กด Subscribe ได้นะฮะส่วนถ้าใครที่ไม่ชอบที่ผมพูดนะครับ หรือไม่ชอบใจที่ผมรีวิวไม่ได้ อยากให้ผมทำคลิปอีกคลิปรีวิวเก็บตก ก็ ต้อง ไปที่คอมเมนต์ด้านล่างเนาะ ขอโทษที่เว้นระยะไปนิดนึงนะฮะ ก็คอมเมนต์ด่าได้เลยเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็คงพอแค่นี้นะฮะ ลาไปก่อนสำหรับ โอ เอ็ม ซี ซี Gamer จนกว่าจะได้พบกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ